สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันในคอนเทนต์ใหม่ของช่องค่ะทุกคน โดยที่คอนเทนต์นี้นะคะ เป็นคอนเทนต์ง่ายๆเลยก็คือ ก็โอเคทุกคนก็คือคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เปลี่ยนสีผมเพื่อนๆค่ะตามใจตัวเองเลยนะว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อนอะน่าจะเป็นครูด้วยนะคะ ที่จะเปลี่ยนวันนี้นะทุกคน แต่ว่าอันดับแรกเราต้องไปหาเพื่อนก่อนนะคะ ทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยขออภัยนะคะ พอดีว่าเราอัดคลิปอยู่นอกบ้านนะคะ ทุกคน นี่เลยห้องนี้เลยนะคะเอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้รุ่นพี่นะคะ ยืนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกเพื่อนๆนะคะ เรียกรวมเลย เออ มาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีสีผมเป็นแบบไหนนะคะ อืม เปลี่ยนทรงผมคนนี้ให้ดูดีกว่านี้ดีกว่านะทุกคน เอาเป็นอันนี้ละกันนะ อันนี้เป็นสีชมพูใช่ไหม แล้วก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีม่วงนะคะ นี่ม่วงแบบนี้เลย นี่อันนี้ก็ทรงผมนี้มันไม่ค่อยเท่นะคะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจัดปาร์ตี้กันด้วยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ได้ อันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีม่วงนะคะ นี่ ก็เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนให้เป็นสีม่วงทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะ ทุกคน โหม่วงม่วงจัดเลยอันเนี้ย ส่วนอันนี้ก็เปลี่ยนทรงผมนิดนึงไหม ให้เป็นผมนี้นะคะ นี่เหมือนเซรามูนเลยผมนี้ นี่ค่ะทุกคน อันนี้อาจจะเป็นม่วงเข้มนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนทรงผมนะคะ ให้เป็นทรงเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะคะ เอาม่วงอ่อนม่วงอะไรก็เอาไป อันนี้มันออกม่วงๆไหมอะหรือออกชมพู ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เราจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะทุกคน นี่ สีผมต้องจึ้งนะคะ คนนี้ก็เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนทรงผมให้เรียบร้อย นี่ค่ะ เปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ แล้วก็แม่หญิงคนนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นอมวยด้วยค่ะ น่ารักดีนะเนี่ย คือจะเอาม่วงอ่อนเกินไปก็ไม่ได้ มันเหมือนสีชมพูอะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ เอ้ย เหลือคนเดียว เหลือ เหลือสองคนนี่หว่า อันนี้เปลี่ยนทรงผมนะคะ ให้เป็นอันนี้นะคะทุกคน เราจะเปลี่ยนโบด้วยนะคะ นี่ ส่วนคนนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ สุดหล่อประจำห้อง นี่ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้เลย ครบหรือยังเนี่ย คุณครูด้วยนะคะเนี่ย เอาล่ะครูขอเปลี่ยนสีผมหน่อย เปลี่ยนสีผมให้เป็นเอ้ยเดี๋ยวกดผิด วิสีฟ้าโคตรเท่เลยอะแต่ไม่ได้วันนี้เรา challenge สีม่วงไว้นะ เอาล่ะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยกับการเปลี่ยนทรงผมให้เพื่อน แต่ว่า เราเนี่ยขอหาสถานที่จัดปาร์ตี้เพื่อนก่อนนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมธีมสีม่วงเป็นไงทุกคน เอาละค่ะทุกคนก่อนที่เรานะคะ จะเรียกเพื่อนๆมาเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะ จะพาทุกคนไปดูบ้านคุโรมิก่อนนะคะ อันนี้นะคะเป็นบ้านที่จะจัดปาร์ตี้ในวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นไง อ่าก็จะมีเป็นแบบอ่างน้ำอะไรแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนคุโรมิของจริง มีชื่อของคนที่สร้างอยู่นะเนี่ยใช่ไหม เออ นี่เห็นไหมทุกคน แล้วก็แบบว่ามีโซฟา มีทีวีอะไรแบบนี้ด้วยนะ น่ารักมากเลยอะเสียงนกร้องแบบดังมาก มีทีวีแบบนี้มีดาวโห สีม่วงมากๆเลยนะเนี่ยแต่ว่าสีโปรดนะคะเฮ้ยแต่ว่าด้านบนนี้ต้องบินขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงนะ ขออนุญาตบินขึ้นไปนะคะทุกคน นี่นี่เป็นห้องนอนค่ะทุกคน ห้องนอนก็คือแบบน่ารักมากเลยโหทุกคนคือแบบสร้างได้ไงอะเก่งมากเลย นี่เห็นวิวด้านนอกด้วยทุกคน เออ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเรียกเพื่อนๆมาดีกว่านะ มาค่ะเดี๋ยวมาเรียกเพื่อนๆกันเลย มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะ ทุกคนเพื่อนห้องเรานะคะ ที่เปลี่ยนสีผมเป็นสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยโอ้โหเยอะมากมีทั้งครูมีทั้งเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวนะคะไปจัดปาร์ตี้ก่อนนะคะ ทุกคนนี่เป็นไง แต่ละคน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดปาร์ตี้บนห้องนอนกันนะคะ ทุกคนคือด้านล่างมันก็จัดได้แต่ว่าพื้นที่มันเล็กไง ตรงนี้แหละพอเหมาะนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย